อะไรครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะ วันนี้ก็ อี พี ที่สองครับ เมื่อกี้มี มีงานนิดหน่อยนะคนโทรมานะ ก็มาต่อกับ อี พี ที่สองครับ แล้วดูมันปิดทางดิ คือแบบ อื้อหือผมจะรอดไหมเนี่ย คือแบบถามว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงนะ ก็คือรถบัสมันชนกันนะ มันก็เลยติดแงกแบบนี้ เดี๋ยวจะหาทางออกก่อนนะ มีทีมงานเดียวครับ เขาบีบแตรให้ผมนะ ทีมงานเดียวกันนะ บีบแตรให้กันนะ อันนี้มันจะกลายเป็นคลิปบีบแตรแล้วนะ อันนี้มันจะกลายเป็นคลิปบีบแตร ชนแม่งเลย มันใส่ ไปแหละ วู้ฮู้ ลั่นเปิด ไปทางอื่นนะ โอ้ย เจ๊ หัวกระเด็นออกเลยนะ เออ ให้มันเปลี่ยนได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเอาจริงดิ มันเปลี่ยนได้ด้วยเหรอ คือแม่งเปลี่ยนได้ด้วยนะ เฮ้ยไอ้ส่วนประกอบมันอยู่ด้านล่างหมดเลยนี่ คือแบบโอ้โห ส่วนประกอบอยู่ด้านล่างหมดเลยนะ นี่นี่เห็นไหม หัว แล้วก็ไอ้ถังนั่นนะ แล้วก็ไอ้กระจกรถอะไรนั่นนะ คือมันอยู่ด้านล่างหมดเลยนะ โอ้โห เอาซะเนียนเลยนะ จัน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 